สวัสดีเพื่อนๆวันนี้อิมเมจจะพาไปดูไดโนเสาร์ที่ฟิวเจอร์
ว้า
ดูกันเล
ว
ย
มายังไม่จัดถ่ายคลิปแล้วนะ ไดโนเสาร์เขาทำแบบนี้เหรอคะ ว้าว โอ้ไดโนเสาร์มันขยับได้จริงๆด้วยโอ้ยมันอ้าปากด้วย โอ้ โอ้ย มันขยับได้ โอ้ย ขยับได้จริงๆโอ้ ไปถ้าตัวกลัวเหรอ
หนูยังไม่ก็รู้แล
อ๋อห้นูอยากไปทางนู้นแล้วโอเค
ว
โอ้ ค่ะโอ้ตัวนั้นที่เขาเล็บยาวๆไงใช่ไหม <laughs> แต่ว่าตัวนี้เขาขยับไม่ได้นะ
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคิมเมย์ด้วยนะบ๊ายบาย